พูด
มาเรื่องที่คนพูดกันเยอะมากเลยดีกว่าเรื่องนี้
เมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม
ใช่ค่ะ
มีสถิติการซื้อที่ดิน
ครับ
ที่แพงที่สุดในประเทศไทย ล่าสุดเนี่ยตอนที่ Central Embassy ได้ที่ของสถานทูตอังกฤษมา
อืม
จำได้ใช่ไหม
อือฮึ
ครับ
ฮะตอนนั้นอันนั้นก็แพงมาก คราวนี้มันมีเฟสสองคือที่ที่เหลืออยู่ของสถานทูตอังกฤษตรงถนนวิทยุเนี่ยก็มีการเปิดให้ประมูล
ค่ะ
ครับ
หลายเจ้าก็พยายามจะเนี่ยงัดตัวเลขที่สูงที่สุดเอางี้ดีกว่า
ครับ
ที่ที่ว่าเนี่ยให้ดูนิดหนึ่งนะครับ เป็นที่ที่งดงามมากเราไปตั้งแต่สมัยก่อนยังเป็นสถานทูตอังกฤษให้ดูจากมุมสูงเนี่ยก็อยู่ตรงเพลินจิตนั่นแหละ
อือฮึ
ฮะ
ตอนนี้ตรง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 ที่เราเห็นเนี่ยเป็นเฟสหนึ่งก็คือเป็นเซ็นทรัลเอมบาซี
ครับ
ค่ะ
ซึ่งทางเครือเซ็นทรัลก็ได้ไป แต่ด้านหลังเนี่ยมันยังเป็นสถานทูตอยู่
อือฮึ
ฮะ
และถามว่าที่ที่งดงามที่เนี่ยที่เต็มไปด้วยต้นไม้
พื้นที่สีเขียวเนี่ย
อ่าถ้าเกิดว่าสถานทูตได้ไปเนี่ยนะครับเขาจะย้ายไปไหน เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันเจ็ด จำได้ใช่ไหมฮะ นานมาแล้วนะฮะเซ็นทรัลเคยชนะการประมูลซื้อที่ดินนะครับ เท่าไหร่จำได้ไหมฮะ แปลงแรก เก้าจุดห้า ไร่มาแล้วเนี่ยราคา เก้าแสน บาทต่อตารางวา
ต่อตารางวานะ
โอ้
เก้าแสน ต่อตารางวาก็รายได้ของแจ็คต่อวัน
ค่ะ
ใจเย็นๆครับผม
นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็สร้างเป็นเซ็นทรัลเอมบาซีแล้ว
ไม่ขนาดนั้นครับเออ
นะครับ แต่ล่าสุดยังมีหลายบริษัทที่มีการยื่นประมูลพื้นที่ที่เหลือ
ค่ะ
อืม
ของนี่นี่ Central Embassy ซึ่งสร้างแล้วเรียบร้อยนะ
อือฮึ
ครับ
แต่พื้นที่ที่เหลือของสถานทูตเนี่ยนะครับมีหลายบริษัทยื่นประมูล มี King Power
ครับ
มี ที ซี ซี Land
อืม
คุณเจริญ
อือฮึ
มีแสนสิรินะมีฮ่องกงแลนด์นะครับ แต่ Central ให้ราคาสูงสุดนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เอ่ย
ราคา ยี่สิบห้า ไร่เนี่ยนะฮะสองล้านบาท
สองล้านบาท
ต่อตารางวา
โอ้โห เป็นเงินเป็นเงินเดี๋ยวนะ
ต่อตารางวา
สองล้านบาทต่อ
ในเมืองไทยคุณเคยเจอที่ไหนไหมที่สองสองล้านบาทต่อตารางวา
โอ้โห
ก็แพงที่สุดแล้วว่าตรงเนี้ย
และที่ทั้งหมดในยี่สิบห้า ไร่ก็คือรวมมูลค่าก็คือ สองหมื่น ล้านบาท
สองหมื่นล้านบาท
สอง
มหาศาล
คาดว่าเซ็นทรัลก็คงอยากจะสร้างอะไรตรงนั้นเพื่อเชื่อมต่อกับเซ็นทรัลเอมบาซีเพราะว่าเดือนเมษาพฤษภาอ่ะผมตีสักกลางปี โรงแรมพาร์คไฮแอทไฮแอทก็จะเปิด
ครับ
ค่ะ
เซ็นทรัลเอมบาซีก็คาดว่าจะมีจราจรหรือ traffic
อือฮึ
เพิ่มขึ้นว่าโรงแรมโรงแรมนี้ดีจริงนะพาร์คไฮแอทเป็นเหมือนกับ
ใช่
top ตัว top เลยของเครือไฮแอทเขาก็คงอยากจะต่อเติมในในแง่ของเซ็นทรัลก็คงอยากจะต่อยอด
ครับ
เพราะว่าเขามีทั้งเซ็นทรัลชิดลม
ค่ะ อือฮึ
ฮะ
มีเซ็นทรัลเอมบาซีไหนถ้าเกิดว่าได้ตรงที่ที่เป็นที่เก่าของสถานทูตสถานทูตอังกฤษ ก็สามารถต่อยอดได้เยอะ แต่ก็ยังมีคนมาคัดค้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีกลุ่มหนึ่งนะคะที่ออกมาต่อต้านนะคะ ไม่ให้มีการซื้อขายที่ดินบริเวณนี้นะคะ ชื่อกลุ่มว่า Save the British Embassy Bangkok นะคะ ซึ่งมีมีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ โดยนายริชาร์ดเลชเนี่ยเป็นคนที่เริ่มการรณรงค์นะคะ ซึ่งเขาให้เหตุผลว่าพื้นที่ตรงนี้ตอนนี้คือต้นไม้เยอะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นพื้นที่ดูเหมือนเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ
อืม
แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม ไม่ต้องการให้ที่ดินตรงนี้กลายมาเป็นตึก แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้กลายเป็นห้างสรรพสินค้าที่ไร้เอกลักษณ์
อืม
อันนี้นะคะเขามีการบอกว่าจะต้องมีการลงชื่อให้ครบเนี่ย คือเขาต้องการ ห้าร้อย รายชื่อ
ครับ
ซึ่งตอนนี้รายชื่อที่ได้มาคือ สามร้อยเก้าสิบหก รายชื่อแล้ว
อืม
นะคะ เดี๋ยวเราก็ก็ต้องดูกันต่อไปว่ากลุ่มที่มาต่อต้านเนี่ยจะเป็นยังไง
พื้นที่ตรงนี้เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
นะคะ
ถ้าด้านอ่ะขอภาพนี้ ถ้ามองทะลุไปด้านหลังสุดก็คือ อดีตโรงแรมสวิสโฮเทลปาร์คนายเลิศ นะของครอบครัวของเล็กปาร์คนายเลิศใช่ไหมฮะ ซึ่งก็ขายให้กับทางเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ นะครับหมอประเสริฐไปเรียบร้อย
ค่ะ อือฮึ
ก็จะกลายเป็น medical hub ศูนย์กลางเรื่องของ การฟื้นฟูรักษาร่างกายระดับเอเชียเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็จะใหญ่มาก
อืม
ตอนนั้นที่ได้ไปเนี่ยคนก็เป็นห่วงโอ้โหพื้นที่สีเขียวจะหายไปหรือไม่
ค่ะ
แต่ทางครอบครัวนายเลิศก็บอกว่าถ้าจะซื้อไปเนี่ยคุณก็ต้องรักษาอนุรักษ์ต้นไม้ไว้นะ
ครับ
อือฮึ
นี่คือข้อตกลงก่อน ส่วนตรงพื้นที่พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเซ็นทรัลได้ไปเนี่ย เขาจะเอาไปทำอะไร
อือฮึ
คือ มันมองจากสองมุมด้วยกัน มุมแรกก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการมีการอนุรักษ์ต้นมงต้นไม้ไว้เพราะเป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองที่
อืม
ค่ะ
มันน่าอนุรักษ์ไว้จริงๆนะครับ
ใช่
อือฮึ
เพื่อนบ้านแถวนั้นก็จะ happy อย่างมากแต่ถ้าเขาตัดต้นไม้ทิ้งและปลูกสร้างเป็นอย่างอื่นก็ต้องคิดดูในแง่เศรษฐกิจของเราก็อาจจะดีเหมือนกันคือ
ใช่ เป็นตึกอะเนาะ
อาจจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะ แต่ส่วนตัว WOODY นะ ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงที่ตรงนี้
ครับ
อือฮึ
อยากให้มีพื้นที่สีเขียวมากๆใจกลางเมือง
อืม
จริง
มันมีที่ที่หนึ่งถ้าใครขับผ่านตรงแถวมักกะสัน แอร์พอร์ตลิงก์
ฮะ
ถ้าขึ้นทางด่วนจาก อาร์ ซี เอ ไปมันจะมีพื้นที่สีเขียวซ้ายมือ
อ่าฮะ
เป็นพื้นที่ที่ยังงงๆอยู่เลยนะครับ
ครับ
ผมทำการบ้านมาหนึ่งปีเต็มแล้วเพราะว่าอยากให้เขามีการแปลงพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นสวนสาธารณะฝากผู้ใหญ่นิดหนึ่งนะฮะการการรถไฟหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องที่ดูอยู่เราอยากได้ความชัดเจนมากเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนั้นว่าตกลงใครกำลังครอบครองอยู่มันมันกองอยู่ตรงนั้นมามานานมากหลายสิบปีและไม่มีการพัฒนาหรือไม่มีการดัดแปลงให้เป็นพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะดังนั้นถ้ากลับมาพูดถึงที่ตรงนี้เนี่ย เราว่าเซ็นทรัลน่าจะมีโอกาสสูงสุดที่จะได้ไปอีกไม่
ครับ
ค่ะ
กี่วันเราคงจะทราบด้วยตัวเลขราคาสองล้านบาทต่อตารางวายี่สิบห้าไร่ก็คือ สองหมื่นล้านบาท
โอ้โฮ
ธัญญาจะไปประมูลทับไหมเอ่ย
เฮ้ย โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ประมูลทับในรายการถูก
ประมูลต้นไม้ได้ <chuckles> เราไปประมูลต้นไม้กันดีกว่า ต้นเท่าไร
ๆอ๋อนะก็เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ
ราคาแพงมากครับผม
แต่
คะ
อืม
คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าในโลกนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่เร็วก็ช้า
อย่าง
แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่ามันจะช่วยเหลือให้สังคมหรือว่าระบบนิเวศของเรามันดีขึ้นหรือมันแย่ลงนั่นเอง
อย่างพี่ต่อฟีโนผู้กำกับโฆษณาซื้อที่มามาเป็นปลูกต้นไม้อะพื้นที่สีเขียวแถวรู้สึกจะอ่อนนุชหรืออะไรนี่แหละ
อ่าครับ ครับ โอ้คนคนนั้นก็มันสายปลูกป่าเลยล่ะใช่ไหม
ที่ที่มันจะเป็น เออเขาไม่ไม่ไม่ทำลายป่าไม้ในคนนี้
อืม